สี่เรื่องต้องห้ามเกี่ยวกับบ้านตอนกลางคืน เคยได้ยินความเชื่อโบราณเกี่ยวกับข้อห้ามเรื่องบ้านตอนกลางคืนกันไหม น่าจะเคยรู้สึกหลอนกันไม่น้อย แต่จริงๆแล้วเป็นกุศโลบายของคนโบราณให้เราระมัดระวังในเวลากลางคืนนั่นเอง จะมีเรื่องไหนบ้างไปดูกัน ข้อที่หนึ่งห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน เชื่อว่าเป็นการกวาดเงินกวาดทองออกจากบ้าน แต่จริงๆแล้วสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้า และเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง พื้นบ้านปูด้วยแผ่นไม้ มีร่องรอยต่อเล็กๆ อาจจะกวาดของชิ้นเล็กชิ้นน้อยหรือของมีค่าออกไปได้ ข้อที่สองห้ามตากผ้าข้ามคืน ถ้าตากผ้าข้ามคืนเชื่อว่ากระสือจะเอาผ้าไปเช็ดปาก จริงๆแล้วเป็นการถนอมผ้าและป้องกันการถูกขโมย รวมถึงปกป้องผ้าจากน้ำค้างและแมลงหรือสัตว์มีพิษนั่นเอง ข้อที่สามห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก เชื่อว่าเป็นการนอนทิศเดียวกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว จะทำให้เกิดฝันร้ายและนอนหลับไม่สนิท จริงๆ แล้วเพราะว่าพระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตกทำให้เป็นฝั่งที่โดนแสงแดด เวลากลางคืนความร้อนนั้นจะคายออกมา แล้วก็อาจทำให้รู้สึกไม่สบายตัว ข้อสุดท้าย ห้ามลับมีดตอนกลางคืน คนโบราณเชื่อว่าในของมีคมจะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ จากคำพูดที่เคยได้ยินว่าอย่าเล่นมีด เดี๋ยวผีผลัก ความจริงแล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายจากการถูกบาด อีกทั้งตอนกลางคืนก็มีแสงสว่างน้อยนั่นเอง ใครเคยได้ยินข้อไหนกันบ้าง หรือมีความเชื่ออื่นๆอีกมาแชร์กันได้นะ